อาจารย์ว่าให้อาจารย์หยุดพูดเรื่องประเพณีความเชื่อเขาอยากให้อาจารย์พูดเรื่องธรรมะเอาแล้วประเพณีไม่ใช่เรื่องธรรมะเหรอเพราะอาจารย์อาจโดนจากเรื่องนี้เป็นเหตุให้ไม่ได้บวชกูจะโดนเรื่องอะไรประเพณีฟ้องร้องกูได้ด้วยเหรอกูพูดความจริงฟ้องร้องก็ได้เหรอถ้ากูไม่ได้มีนประมาทใครฟ้องร้องกูไม่ได้แล้วสิ่งที่กูพูดกูพูดความจรงิงแล้วสิ่งที่กูพูดเรียกว่าหลากักธรรมการทําประเพณีใดก็ตาม ที่นำไปเพื่อการผิดศีลกูต้องพูดประเพณีใดก็ตามเป็นประเพณีนี่ยกยอดเชิดชูสารเสริญต่อศีลกูจะยกย่องสรรเสริญต่อสิ่งนั้นมึงอย่ามาห้ามกูพูดเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงอีกคนหนึ่งอย่ามาทำสันดานขวางทำห้ามกูพูดสิ่งนั้นสิ่งนี้มึงไม่มีสิทธิ์มาห้ามอย่ามาขวางมึงจำไว้ใครขวางทำมีวิบากกรรมเสมอ ถ้าเจตนาดีล่อตัวไปเจตนาไม่ดีมึงก็รับวิบากกรรมไปมึงอย่าไปขวางเขาให้ทำประเพณีดีสมควรแก่การยกย่องประเพณีเลวสมควรแก่การวางไว้ควรแก่การปัดตกปัดทิ้งประเพณีที่นำไปสู่ความเชื่อผิดความเห็นผิดไม่ควรตั้งอยู่ในสังคมควรปัดออก กูพูดทุกอย่างถูกต้องตามหลักฐานไม่มีใครตำหนิตีติงได้ยกเว้นแต่คนเสียประโยชน์ถ้าไม่เสียประโยชน์ต่อความเชื่อของตนมันจะไม่มีใครออกมาขัดง้างขัดแยง้งแล้วกูเห็นแต่ละคนพูดสิ่งที่กูพูดออกมาด่ากูว่าเนี่ยมึงไปพูดความเชื่อประเพณีเขาแล้วเขาจะขายของกันยังไงมึงไม่เป็นห่วงลูกหลานเขาเหรอว่าต่อไปครอบครัวเขาจะเป็นยังไงทําไมกูต้องห่วงลูกหลานมัน กูต้องห่วงลูกหลานกูสิกูต้องควบคุมลูกศิษย์กูห่วงลูกหลานกูไม่ให้ไปทาในสิ่งที่ผิดทําไมกูต้องช่วยเหลือพวกมึงทั้งทั้งที่เดินไปสู่ความเห็นผิดทําไมกูต้องเอาเงินไปเลี้ยงดูครอบครัวมึงทั้งทที่กูเก็บเงินไว้ดูแลครอบครัวกูไม่ดีกว่าเหรอทําไมกูต้องเอาเงินไปเสียกับความเห็นผิดเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวมึงทําไมกูไม่เก็บเงินไว้เลี้ยงดูครอบครัวตัวเองทั้งทั้งที่ครอบครัวตัวกูเองยังไม่รอดเลย ทำไมกูต้องไปซื้อของไหว้ของสะดอกข้อต่อชะตาของทาพิธีกรรมของสายมูต่างๆเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวมงงึงทั้งๆที่ครอบครัว,ก,วก,กูก็กําลังลําบากลาบนอยู่ทําไมกูถือไม่เก็บเงินเหล่านี้ไว้เลี้ยงดูครอบครัวตัวกูเองในเมื่อไม่ได้ดเป็นความเชื่อที่ถูกต้องไม่สามารถช่วยเหลือชีวิตกูให้จเจริญรุ่งเรืองได้ไม่สามารถทําให้กูสามารถร่ำรวยเงินทองได้มึงอย่ามาพูดสิ่งที่กูพูดกูกาลังรักษาผลประโยชน์ให้กับคนที่ไม่มีตัง แล้วไม่จําเป็นต้องไปเสียตังกับความเชื่อเพ้อเจ้อไร้สาระกูกําลังปกป้องเงินในกระเป๋าพวกมึงให้พวกมึงมีปัญญาใช้เงินอย่างมีหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์หลักการมึงช่วยควรแก่การช่วยแต่บุคคลที่สมควรแก่การช่วยแล้วต้องเป็นความเห็นที่ถูกต้องไม่ใช่ไปอยู่ในความเห็นผิดมึงดูวิธีการที่กูช่วยกูเห็นหลายคนพูดกระจังเลยการไหว,ว,ว้นู่นไหวนี่ไหวนั่นไหวเสกก็ไปให้ของคนทําไมกูให้ของคนได้ทําไมกูไม่ต้องไหวละ่ะ กูจะช่วยเหลือสถานพินิจกูไม่เห็นมาต้องเตะท่าตั้งท่าจะต้องเอาของมาว่าให้มันแห้งแล้วเอาไปบริจาคคนมึงคิดดีๆของที่มึงตั้งไหวแห้งไปไหนต่อไหนแล้วมึงเอาไปวางกลางแจ้งของจะอร่อยเหมือนเดิมเหรอมึงเอาไปตั้งตากแดดตากลมไปชั่วโมงของมันจะยังอร่อยเหมือนเดิมเหรอมึงเอาของที่ตั้งแล้วไม่มีความอริดอร่อยแห้งไปไหนต่อไหนมึงเอาไปบริจาคคนนั่นไม่ใช่ของอันปราณีมึงยังมาถืออ้างข้ออ้างว่ามึงเอาไปแจกคน กูนี่ให้ของอันปราณีกูสอนให้คนให้ของอันปราณีมึงไม่ต้องไปแกห่แกห่อแก่หีบมึงเอาไปบริจาคเขาไม่ได้กินของอร่อยนั่นเรียกว่าการให้ทานแบบของอันปราณีนี่มึงเอามาตั้งเต็มโต๊ะไปหมดวางจนทูบหมดดอกทูบก,ก็บลงไปในอาหารลงไปในผล,มลหมากลากไม้ตั้งแห้งแล้วแห้งอีกกางแล้วกางอีกแล้วมึงก็บอกว่าเอาไปบริจาคนคนนั้นคนนี้ของมันไม่ปราณีแล้วแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นการให้ทานไหมย่อมเป็นการให้ทาน แต่ไม่ใช่ทานอันปราณีตอีกต่อไประหว่างมึงทํากับข้าวให้เขาใส่กล่องให้เขาได้กินเดี๋ยวนี้กับมึงทําข้าวใส่กล่องวางไว้เพื่อความเชื่อของมึงอีกหนึ่งชั่วโมงมึงว่าใครได้ผลมากกว่ากันมึงว่าใครได้อันนี้ส์มากกว่ากันมึงทําบุญด้วยการหวังผลหวังผลว่าอาหารนี้มึงถวายแก่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงถวายเสร็จแล้วมึงถึงจะเอาไปบริจาคให้คนยากไร้แต่ในทางกับการคนที่ไม่มีความเชื่อแบบนี้เขาทำอาหารปุ๊บเขาให้กับคนยากไร้เลยไม่ต้องไปผ่านอะไร เป็นของที่ทำเสร็จสดใหม่ให้คนเหล่านั้นได้ชิมชนได้เชยชมได้ลิ้มรสกับอาหารที่เลิศรสจริงๆไม่ต้องไปนั่งวางอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงมึงว่าใครทำอาหารอันปราณีให้ของอันปราณีกว่ากันสิ่งที่กูพูดทุกอย่างมึงต้องยอมรับความจริงให้ได้นั่นมันคือความจริงมึงกำลังให้ทานโดยการหวังผลมีผลมากแต่ขาดอานิสงส์มาก พ่อมึงมีเจตนาเอาไปไหว้เอาไปบูชา,าไปบวงสรวงแล้วมึงก็อ้างว่าของก็อาไปให้ทานได้ใช่กูไม่ได้ว่ากูไม่ได้ห้ามว่าให้ได้แต่มึงไม่จําเป็นต้องไหว้มึงเอาไปให้เขาเลยมันปราณีกว่าไหมล่ะก็กูถามนี่ไงอาหารที่วางไว้บนโต๊ะไหว้เป็นชั่วโมงกับอาหารที่มึงให้เขาเดี๋ยวนี้ตอนนี้อะไรมันอร่อยอร่อยกว่ากันอะไรมันปราณีกว่ากันอะไรมันสมควรแก่การให้ทานมากกว่ากันอะไรมันเลิศลดโอชามากกว่ากัน อะไรที่คนเขากินแล้วเขาอยากกินเนี่ยอะไรมันจะตอบสนองต,ต่อความต้องการของเขาได้มากกว่ากันกูไม่ได้ว่าเรื่องการไหว้มึงอยากจะไหว้มึงก็ไหว้ไปกูไม่ได้ห้ามมึงไหว้แต่ไม่มี่างมึงอย่าไปไหว้มึงไม่จําเป็นกูพูดว่าไม่จําเป็นเขาถามกูว่าจําเป็นต้องไหว้ไหมกูพูดว่าไม่จําเป็นต้องไหว้มึงหาความจําเป็นมาไหว้กูหน่อยใครสามารถให้เหตุผลความจําเป็นกับกูได้ อบไม่มีใครให้ได้กูตอบว่าไม่จำเป็นกูไม่ได้พูดนี่ว่าห้ามไหว้อย่าไหว้กูพูดว่าไม่จำเป็นกูก็ไม่ไหว้หลายคนเขาก็ไม่ไหว้เจ้าของกิจการห้างล้างบริษัทหลายบริษัทเขาก็ไม่ไหว้แต่ทำไมเขาจะเริญรุ่งลวงประสบความสำเร็จสามารถมีครอบครัวสมัครสมาคาาิมีความกลมเกลียวปองดองกันในครอบครัวได้ตอบกูสิทำไมทุกวันนี้กูไปสถานพินิษ กูซื้อขนมข้าวของนมเนยไปบริจาคเด็กทําไมกูถามว่ากูไม่จําเป็นต้องไหว้ผ่านใครกูให้เขาเลยเขาได้กินเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่ต้องมานั่งรอกูไหว้ทําไมกูทําได้กูเอาของไปบริจาคทําไมกูต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปนั่งเส้นบวงสรวงอะไรทําไมกูถึงเอาไปบริจาคได้เลยเขารออยู่เขาจําเป็นต้องกินเดี๋ยวนี้กูถามว่าตอนมึงไหว้ากนั่งรออยู่หิวอยู่นะ่ะมึงหยิบเอาไปให้เขาเลยได้แล้วไม่ล่ะ กูถามเวลามึงไหว้กูสมมตินะเวลามึงตั้งไหวอยู่ของเต็มโต๊ะไปหมดกาลังจะจุดทูปแล้วกูถามว่าเขาขอข้าวมึงกินหิวนั่งอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดมึงสามารถสละของอาหารบนโต๊ะโดยไม่ไหวเลยได้ไหมกูถามแค่น,นี้เรียกไอ้คนลาบากลำเบิเข้ามานั่งกินโต๊ะที่มึงกาลังไหวเลยได้ไหมกูว่าไม่ได้หรอมึงต้องไหว้ก่อนมึงต้องทิ้งจนทูบหมดดอกก่อนมึงถึงจะ้เขาแดกได้กูมั่นใจเอาเรื่องจริงมาพูด สิ่งที่มึงวงปั้นแต่งกันอยู่นั่งด่ากูกันอยู่เนี่ยมึงไม่ได้เอาความจริงมาพูดมึงเอาความตอโหลดตอแหลของมึงมาพูดเอาความดัดจริตในลักษณะการใช้ชีวิตของมึงมึงไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆเลิกพูดเลิกเอาดีใส่ตัวใครจะพอใจในการไหว้มึงก็ไหว้ไปสิใครไม่อยากไหว้มึงก็ไม่ต้องไหว้มึงอย่าไปบังคับให้ใครมาไหว้ แล้วประเพณีดีก็ทําไปสิมึงอยากรักษาประเพณีก็ทําไปกูไปทําลายประเพณีมึงได้เหรอถ้ากูพูดแล้วสามารถทําลายประเพณีกูได้มึงได้แสดงว่ากูก็พูดถูกต้องเพราะอะไรเพราะคนเห็นด้วยกับสิที่กูพูดแล้วมึงอยากคิดว่าเขาโง่เขาฉลาดกว่าพวกมึงเยอะเพราะเขารู้จักพิจารณาตัดสินใจเพราะเป็นเรื่องของการเสียเงินเขาเก็บเงินไม่แดกข้าวดีกว่า เขาเก็บเงินไว้ให้ลูกให้หลานดีกว่าเขาเก็บเงินไว้ใช้หนี้ใช้สินดีกว่าเขาเก็บเงินไว้เก็บไว้ตู้เซฟเก็บไว้ในธนาคารบัญชีธนาคารเพื่อสำรองต่อชีวิตเขาดีกว่ามานั่งซื้อของไหว้แล้วไม่เกิดประโยชน์ถ้ากูสามารถพูดจะทำลายประเพณีเหล่านี้ได้ก็แสดงว่ากูพูดความจริงเพราะคนเริ่มเห็นตามความเป็นจริงเขามีปัญญาพอพิจารณาตามได้เขาจึงเลิกไหว้ก็คนบัญฉลาดขึ้นก็จึงเลิก เพราะเขาเห็นแล้วว่าเงินเอาไปทําประโยชน์อย่างอื่นได้มากกว่าแต่ใครเห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองมากกว่าก็ทําไปมันมีปัญหาอะไรกูไม่เข้าใจเลย